สมชัยแนะก้าวไกลแทงสวนเสนอชื่อลุงป้อมแข่งเศรษฐา สมชัยแนะก้าวไกลแทงสวนเสนอชื่อลุงป้อมแข่งเศรษฐาขณะที่สิทธาช่วยตบสติดันชื่อลุงตู่ปิดฝาฝังกลบปิดจบพร้อมสว วันที่ 14 สิงหาคม 66 นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งกกต.โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาระบุว่าโหวตนายกคราวหน้า 315 เสียงเขาเสนอเศรษฐาก้าวไกลลองเสนอพลเอกประวิตรดูไหมดูว่าสวและพปรช.เขาจะเลือกใครแค่คิดเล่นๆก็สนุกแล้ว ต่อมานาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีประธานคณะกรรมการอำนวยการและพัฒนาพรรคไทยสร้างไทยได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของนายสมชัยศรีสุทธิยากรพร้อมข้อความระบุว่าอดีต กกต.สมชัยผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเลือกตั้งแนะก้าวไกลแทงสวนเพื่อให้เกิดสนิมเนื้อในฝั่งที่บอกจะสลายขั้วโดยให้เสนอชื่อลุงป้อมลงแข่งชิงนายกลุงป้อมอาจเป็นตัวจริงอยู่แล้วคนอื่นอาจโดนหลอกเพื่อให้ฉีก MOU ถ้าจะเอาแบบนี้เสนอชื่อลุงตู่ไปเลยครับ 1. แกลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ยังมีคุณสมบัติเป็นแคนดิเดตอยู่สภาสามารถเสนอชื่อให้โหวตได้โดยมีผู้รับรองเพียง 50 คน 2. ที่สำคัญแกสามารถเป็นนายกได้อีกเพียง 1 ปีเท่านั้นก็จะพ้นตำแหน่งโดยไม่สามารถกลับมาเป็นได้อีก ถือเป็นการปิดฝาฝังกลบปิดจบไปพร้อมสว 3 สอดคล้องกับสว 250 คนที่สามารถโหวตนายกได้อีกเพียง 10 เดือนเท่านั้นการที่ต้องมาเลือกนายกกันใหม่อาจทำให้กลิ่นความเจริญกลับมาได้ภายใน 1 ปีคนไทยไม่ต้องทนไปอีก 4816 ปี 4 เราจะได้ฟังสวและสสในพรรคร่วมรัฐบาลของแกอภิปรายว่า 9 ปีที่แกเป็นนายกมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเหตุใดสภาจึงควรไม่ควรเลือกแกเป็นนายกต่อทุกคำด่าและคำชมเป็นสิ่งที่น่ารับฟังเป็นอย่างยิ่งและน่านำมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนรุ่นหลังๆได้ตระหนักถึงข้อดีข้อเสียของการรัฐประหารและการบริหารประเทศในสไตล์ลุงๆตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา 5. เมื่อลุงตู่แกพ้นตำแหน่งใน 1 ปีสสทั้ง 500 คนจะต้องโหวตนายกกันอีกครั้งโดยต้องการคะแนนเพียง 251 เสียงซึ่งพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลถึงมีคะแนนรวมกัน 292 เสียงผ่านฉลุยพรรคเพื่อไทยจะไม่มีข้ออ้างใดๆในการแยกทางกับฝ่ายประชาธิปไตยอีกต่อไปถ้ายังไปอีกคือชัดเจนว่าต้องการหนุนเผด็จการ 6. หักล้างข้ออ้างของเพื่อไทยที่บอกว่าจะต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลมิฉะนั้นประเทศจะล่มสลายแล้วดูรีบกันนักก็จัดไปให้แข่งกับลุงซะเลย 7 ทำแบบนี้จะพิสูจน์ให้เพื่อไทยได้เห็นว่าไม่มีใครซื่อสัตย์และรักคุณจริงเท่าฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันคุณจะได้เห็นการหักหลังแทงสีข้างกันอย่างวินาศสันตโรเพราะทั้งสวและสสในขั้วตรงข้ามต่างก็สนับสนุนตู่โดยไม่มีใครชอบเพื่อไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไอเดียคุณสมชัยจะทำหรือไม่ทำแค่เปิดประเด็นก็อาจมีคนฉุกคิดได้ถือเป็นการตบสติเพื่อนได้ดีครับ กระบะแต่งซิ่งเสยท้ายโรลรอย32 ล้านกลางมอเตอร์เวย์ประกันจ่ายไหม อุทาหรณ์นักมุด กระบะแต่งซิ่งชนท้ายโรลส์รอยราคา 32 ล้านกลางมอเตอร์เวย์ชาวเน็ตแห่แซวจะจ่ายไหวไหมจะมีประกันหรือเปล่า วันที่ 14 สิงหาคม 66 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งโพสต์ภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพซึ่งมอยู่กระบะคันหนึ่งชนเข้าที่ด้านท้ายของรถโรลส์รอยซ์โดยผู้ใช้งานรายดังกล่าวระบุว่า กระบะแต่งซิ่งชนรถโรลส์รอยราคา 32 ล้านงานนี้ประกันฝั่งไหนเป็นคนจ่ายครับ โดยจากภาพเหตุการณ์จะเห็นว่ารถกระบะชนในลักษณะที่กำลังจะเลี้ยวออกทางด้านซ้ายเพื่อแซงรถหรูมูลค่า 32 ล้านคันดังกล่าวแต่ไม่พ้นและทำให้ชนเข้าด้านท้ายเข้าอย่างจังทำให้กรณีนี้รถโรลส์รอยไม่ผิดและคนที่ขับรถกระบะต่างพยายามโทรเรียกร้องความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ หลังจากที่เรื่องดังกล่าวถูกแชร์บนโลกออนไลน์ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยบางรายระบุข้อความว่าแม่น้องออนิวต้องบิดแชร์กี่เจ้าถึงจะพอละแบบนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดโรลส์รอยซ์คุ้มแล้วครับ คันนี้ 44 ล้านครับไปเช็คราคารถให้ละจะเป็นปัญหาว่ากระบะแต่งซิ่งจะมีประกันไหม